เอาละครับ มาว่ากันเรื่องร้อนๆเลย คลิปเสียงที่อ้างถึงท่านนายกแพทองธาร กับทางสมเด็จฮุนเซน ตอนนี้เนี่ยทางปปชเอ่อโดยเลขาธิการคุณสาโรจน์พึงลำพันธ์ก็ออกมายืนยันแล้วนะ ว่ารับเรื่องร้องเรียนไว้แล้วจริง
ค่ะ ได้ยินข่าวเหมือนกัน แต่ว่าที่คนพูดกันเยอะมากเลยคือเรื่องขีดเส้น สิบ วันนะคะ ว่าต้องให้จบเรื่องส่งศาลรัฐธรรมนูญเลย อันนี้มันยังไงกันแน่คะ จริงหรือเปล่าคะ
ๆ นี่แหละครับประเด็นสำคัญเลย ที่คุณสาโรจน์เขาต้องรีบออกมาชี้แจง คือไอ้สิบวันเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เส้นตายว่าคดีจะต้องจบภายใน สิบ วัน หรือว่าต้องรีบส่งศาลทันทีไม่ใช่แบบนั้น
เอาไม่ใช่เหรอคะ
ครับ มันเป็นแค่กรอบเวลาให้เจ้าหน้าที่ไปเอ่อเรียกว่าสอบสวนเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจสูงมาก เข้าใจไหม คือให้ไปดูข้อมูลเบื้องต้นก่อน
อ๋อ
แล้วก็รีบเอากลับมารายงานคณะกรรมการปปชชุดใหญ่ ว่าจะเอาไงต่อ จะตั้งเรื่องไต่สวนเลยไหม หรือว่าจะดำเนินการขั้นต่อไปยังไง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าเร่งตรวจสอบเบื้องต้นเฉยๆ เพราะเป็นประเด็นที่คนจับตาเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่า สิบ วันต้องมีคำตัดสินเลย แค่เอาข้อมูลมาพิจารณาก่อน
ถูกต้องครับ แค่ step แรกให้เร็วขึ้น
แล้วถ้าเป็นเคสทั่วไปล่ะคะ ขั้นตอนปกติของปปชเขาทำกันยังไง ใช้เวลานานไหมคะ ปกติแล้ว
ก็ตามขั้นตอนปกติเลยนะ คือพอมีคนร้องเรียนมาเนี่ย ปปชเขาก็ต้องดูก่อนเลยว่าเรื่องนี้อยู่ในอำนาจหน้าที่เขาหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าอยู่ในอำนาจก็รับไว้ตรวจสอบ ทีนี้ถ้าเรื่องมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากก็อาจจะเร็วหน่อย แต่ถ้ามันแบบโอ้โห มีรายละเอียดเยอะแยะซับซ้อนเนี่ย ตามกฎหมายเขาก็มีกรอบเวลาปกติให้เอ่อประมาณ หก เดือนนู่นเลยครับ
โห ต้อง หก เดือน
ใช่ครับ แล้วถ้า หก เดือนยังไม่เสร็จเนี่ย ก็ต้องรายงานเหตุผลให้คณะกรรมการทราบว่าทำไมมันถึงล่าช้ามีเหตุขัดข้องอะไร
แสดงว่าเรื่องนี้ก็แค่เร่งขั้นตอนแรกให้เร็วขึ้น ด้วยกรอบ สิบ วัน เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานมาเสนอคณะกรรมการก่อน แต่กระบวนการอื่นๆ หลังจากนั้นก็ยังคงเป็นไปตามปกติ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วทีนี้ประเด็นที่ปปชจะต้องไปดูในคลิปเสียงที่ว่าเนี่ย หลักๆ เลยคือเรื่องอะไรบ้างคะที่เขาจะพิจารณา
แกนหลักของเรื่องร้องเรียนเลยนะ คือข้อกล่าวหาที่ว่าการกระทำที่อยู่ในคลิปน่ะ มันอาจจะเข้าข่ายเอ่อการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ อันนี้คือหัวใจเลย
อืม จริยธรรมร้ายแรง
ใช่ ทีนี้ปปชก็ต้องไปพิสูจน์ทราบก่อนว่า หนึ่ง ไอ้คลิปนั้นน่ะ เนื้อหามันถูกต้องจริงแท้แค่ไหน มันจริงหรือเปล่า สอง อันนี้สำคัญมาก คือเรื่องการแปล
การแปล ทำไมเหรอคะ
เพราะว่าในคลิปเสียงเนี่ยมันมีทั้งภาษาไทย แล้วก็มีทั้งภาษาเขมรด้วย ทีนี้ต้องไปดูให้แน่ชัดเลยว่า ที่แปลความกันออกมาเนี่ย มันตรงตามเจตนาจริง ๆ หรือเปล่า มีการคลาดเคลื่อนตรงไหนไหม จุดเนี้ยคือพลาดไม่ได้เลยนะ เพราะความหมายมันเปลี่ยนได้
จริงด้วยค่ะ ประเด็นเรื่องการแปลนี่น่าคิดมาก เพราะแค่คำบางคำ บริบทเปลี่ยนความหมายก็อาจจะเพี้ยนไปเลย แล้วเรื่องการเชิญท่านนายกมาให้ข้อมูลล่ะคะ ในขั้นตอนนี้เขาจำเป็นต้องเชิญเลยไหมคะ
คุณสาโรจน์บอกว่าเอ่อตอนนี้ยังครับ คือต้องดูที่พยานหลักฐานจากตัวคลิปเสียงเป็นหลักก่อน
อ๋อ ดูคลิปก่อน
ใช่ ถ้าสิ่งที่ได้จากคลิปมันชัดเจนมากพอแล้วในเบื้องต้นเนี่ย ก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องเชิญท่านนายกมาให้ข้อมูลในตอนนี้ แต่ว่านะ ถ้าสมมุติว่าเรื่องมันมีมูลเพียงพอจนปปชตั้งคณะกรรมการไต่สวนอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ่า ตอนนั้นก็อาจจะต้องมีการเชิญมาให้ข้อมูลตามขั้นตอนปกติ แต่ย้ำว่าตอนนี้นะครับโฟกัสที่การตรวจสอบตัวคลิปตามคำร้องก่อนเป็นหลัก
แล้วถ้าเกิดว่าเนื้อหาในคลิปมันอาจจะไปเกี่ยวโยงกับเรื่องความมั่นคง หรือหน่วยงานอื่น ๆ อย่างเช่น กองทัพ หรือกระทรวงการต่างประเทศ อย่างนี้ล่ะคะ มีโอกาสจะเชิญหน่วยงานเหล่านี้มาให้ข้อมูลด้วยไหม
ก็ต้องกลับไปดูที่เนื้อหาในคลิปอีกนั่นแหละครับ ว่ามันมีการพูดพาดพิง หรือมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความมั่นคง หรือหน้าที่ของหน่วยงานนั้นๆ โดยตรงหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันเกี่ยวพันชัดเจน ก็อาจจะต้องมีการเชิญหน่วยงานนั้นๆ มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม แต่ในชั้นสอบสวนเบื้องต้นนี้ เขาเน้นไปที่ตัวคลิปกับข้อกล่าวหาเรื่องจริยธรรมที่ผู้ร้องเขายื่นมาเป็นหลักก่อนครับ
ฟังดูแล้วปปชก็พยายามทำตามขั้นตอนปกติ ไม่ได้เร่งรัดหรือว่าทำภายใต้แรงกดดันอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมคะ เหมือนพยายามทำให้ตรงไปตรงมา
ใช่ครับ คุณสาโรจน์ยืนยันแบบนั้นเลย บอกว่าทำงานตามกระบวนการตามหน้าที่ไม่ได้เร่งรีบ หรือมีแรงกดดันอะไร แล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรด้วยนะ เพราะว่าการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐหรือนักการเมืองเนี่ย มันเป็นหน้าที่ปกติของปปชอยู่แล้ว
ค่ะ
แค่ต้องทำให้รอบคอบ ยึดตามพยานหลักฐาน กฎหมายเป็นหลัก ผลมันจะออกมาเป็นยังไง ก็ต้องอธิบายสังคมได้ตามเหตุตามผล
การทำงานที่ตรงไปตรงมาชี้แจงได้แบบนี้ก็สำคัญนะคะ โดยเฉพาะคดีที่คนสนใจเยอะๆแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าทางศาลรัฐธรรมนูญเขาก็รับพิจารณาเรื่องคุณสมบัติท่านนายกไปพร้อมๆกันด้วยล่ะคะ การทำงานของปปชนี่ต้องรอผลจากทางศาลก่อนไหม หรือว่าทำคู่ขนานกันไปได้เลย
อันนี้คุณสาโรจน์ก็เคลียร์ชัดเจนเหมือนกันครับ ว่ามันเป็นคนละส่วนกันเลยไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ คนละส่วน
ครับ คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านดูเรื่องคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ว่าเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้หรือไม่ ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราไหนหรือเปล่า
ค่ะ ดูเรื่องคุณสมบัติ
ใช่ แต่ปปชเนี่ยเขาดูเรื่องพฤติกรรมหรือการกระทำว่าการกระทำนั้นๆน่ะมันเข้าข่ายผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ เพราะฉะนั้นมันเป็นคนละประเด็นกันเลยครับ แต่ละองค์กรก็ดำเนินการคู่ขนานกันไปตามอำนาจหน้าที่ของตัวเองไม่ต้องรอผลกันและกัน
ชัดเจนเลยค่ะ แยกส่วนกันชัดเจน
ก็น่าติดตามกันต่อไปนะครับว่าผลการสอบสวนเบื้องต้นใน สิบ วันนี้ปปชจะได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมบ้าง แล้วคณะกรรมการชุดใหญ่จะว่ายังไงต่อ แต่พอลองคิดไปไกลกว่าเรื่องขั้นตอนทางกฎหมายแล้วเนี่ย อืม ความท้าทายจริง ๆ ในยุคดิจิทัลแบบเนี้ย
ค่ะ
มันคือการจะพิสูจน์ยังไงให้แน่ใจได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า คลิปเสียงแบบเนี้ยมันจริงแท้แค่ไหนกันแน่ บริบทจริง ๆ มันคืออะไร ในโลกที่แบบว่าเทคโนโลยี เอ ไอ หรืออะไรต่างๆ มันสร้างของปลอมได้เนียนเหลือเกิน นี่ก็น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับการตรวจสอบเรื่องแบบนี้ในอนาคต
นั่นสินะคะ เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงได้ความกระจ่างเรื่องขั้นตอนของปปช ไปพอสมควรแล้ว
ครับผม
ชวนกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปนะคะ
เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ